ดีครับผมมิกนะครับจากช่อง DTCH นะครับกับเกม One Punch Man The Strongest Server J8 ครับกับ Server 137 นะครับวันนี้ก็ทำการอัปเดตตัวละครครับในเชิงเรื่องของ Return หรือเรื่องของกิจกรรมนะครับก็คือเจ้าน้อง ฟุบุกินะครับเนาะก็เป็นอีกตัวละครเนี่ยที่ผมรู้สึกว่า recommend หรือว่าแนะนำมากๆครับกับตัวละครนี้นะครับคือ มันก็อาจจะแปลกหน่อยนะว่าทำไมช่วงนี้ตัวละครมันแบบอัพบ่อยๆจังประมาณนี้นะคือมันเป็น pick up หรือว่าเรียกเป็น rate up ก็ได้ครับเนาะเป็นช่วงของกิจกรรมในจุดนี้เนาะ คือถ้าสรุปคร่าวๆจาก skill ที่ผมอ่านหรือว่าอีกตัวละครหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเหมาะกับผู้เล่นสายฟรี มากๆนะครับหรือเป็นผู้เริ่มต้นแบบ ผู้เล่นเริ่มต้นใหม่จริงๆที่คุณกำลังหาตัวละครแบบพี่ครับผมควรจะรีหาตัวละครนี้ในช่วงแบบ meta นี้หรือว่าเริ่มเล่นใหม่เลยในเซิร์ฟเวอร์ใหม่ในวันศุกร์นี้นะครับเนาะ ก็คือเจ้าฟุบุกิ SSR นะครับผมก็จะพูดถึงสรรพคุณของมันแล้วกันนะครับไม่เล็กน้อยหรือมากไปกันนะครับเนาะ skill แรกนะครับจากที่ผมแปลเป็นภาษาไทยแล้วกันนะครับก็คือแค่โจมตีเป้าหมายเดียวครับสร้างความเสียหายโจมตี 120% นะครับส่วนอันเป็น skill ulti นะครับเนาะพายุคลั่งครับโจมตีเป้าหมายทั้งหมดนะ5ครั้งครับสร้างความเสียหายจาก damage ครับ 140% นะครับเนาะ จากโจมตีสถานะเพิ่ม สถานะพลังครับต่อได้อีก3เป้าหมายยกเว้นศัตรูที่ติดสถานะไม่ย่อท้อและหลังจากระเบิดสนามพลังจะสร้างความเสียหายอีก 150% นะพลังโจมตีมีอีก 60% ที่จะเจาะเกราะเอฟเฟกต์ภูมิคุ้มกันนะครับก็สามารถเจาะโล่ปู่บอมได้เนาะอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วน passive นะครับเนาะเมื่อเริ่มการต่อสู้ครับจะได้รับ 30% ในการลด damage ที่ไม่ใช่ critical นะไม่ใช่ cri นะครับขออภัยมีผลต่อการ damage ทุกชนิดที่ไม่สามารถได้ร่วมครับเนาะ ใช้ร่วมกันกับว่องไว ให้ตนเองยกสถานะหวาดกลัวให้เพื่อนร่วมทีมเมื่อเคลื่อนไหวเพิ่ม HP นะครับเพื่อถาวรเอตัวเองเนาะ ถ้าเราเอาพูดง่ายๆคือเป็นตัวละครหนึ่งที่สามารถสร้างความเสียหายแก่ศัตรูเนี่ย5ตัวละครหรือเรียกว่าง่ายๆคือเป็น AOE damage หมู่แล้วกันนะครับเนาะ เราสร้างความเสียหายไปเนี่ยมันก็จะติดสนามพลังแล้วก็ระเบิดมาในที่สุดไม่ต้องรอเหมือนเจ้าน้องทัตสึมากินะ ทัตสึมากินะครับที่เหมือนตัวละครพี่เขานะครับเนาะคือเป็นตัวละครหนึ่งที่สามารถเอา skill แล้วก็สร้างความเสียหายระเบิดไปได้เลยทีเดียวนะครับเนาะ ทำไมถึงผมแนะนำและ recommend จริงๆคือถ้าคุณเนี่ยเล่นไปเรื่อยๆใช่ไหมมันจะมีตัวดำตรงนี้ให้เราสุ่มซึ่งเราสามารถเลือกอาวุธเฉพาะเป็นตัวนี้ได้ครับเนาะเพิ่มเป็น3ดาวอาวุธเฉพาะได้คือเป็นอาวุธเฉพาะที่เราสามารถหาฟรีได้ซึ่งถามว่าผมมีไหมมีก็คือเป็นตัวละครแรกๆที่ตามจริงเนี่ยผมไม่ได้เปิดนะมันเป็นตัวละครที่ผมเล่นจบ
ほんと、私がいないとダメね。
ซีรีส์ของเซิร์ฟเวอร์137พอดีนะครับมันก็เป็นตัวละครแจกเมื่อประมาณปีที่แล้วนะครับเนาะก็หลังจากผมได้ตัวละครน้องเข้ามาเนี่ยผมก็ทำการเล่นมาสักพักแต่ว่าตอนนี้ผมก็หยุดใช้งานน้องเขาแล้วครับนะแต่ว่าก็เอาไปลงทีมลองเรื่อยๆนะครับในจุดนี้เพราะมันเป็นตัวละครที่สามารถสาด skill หมู่ได้ครับเนาะ แล้วยิ่งได้ตัวเป็นอาวุธเฉพาะ3ดาวเนี่ยก็ค่อนข้างจะคุ้มมากเลยครับเนาะคือถ้าเรามองมุมมองของเซิร์ฟเวอร์ไทยเนี่ยเซิร์ฟเวอร์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยที่คุณก็รู้กันอยู่ว่าตัวละครเนี่ย อนาคตอาจจะแจกฟรีแต่ตอนนี้มันค่อนข้างจะเสียเงินคือคุณก็เห็นสรรพคุณของมันแล้วใช่ไหมว่าความเก่งของมันถ้าคุณเนี่ยเติมในช่วงเริ่มต้นแรกเนี่ยมันสามารถเคลียร์พวกPVE ค่อนข้างเริ่มต้นหรือว่าพวกด่าน stage อะไรต่างๆหรือว่าฟาร์มอุปกรณ์เนี่ยค่อนข้างจะง่ายหรือเรียกง่ายว่าเราสามารถเคลียร์คอนเทนต์ต้นเกมได้ค่อนข้างจะง่ายมากๆเลยและบวกกับ อุปกรณ์เฉพาะเนี่ยที่เราสามารถหาได้ฟรีนะจริงผมมองว่าเป็นหาได้ฟรีเพราะว่าไอ้ตัวนี้คุณจะถามว่าหายังไงครับพี่จุดนี้มันก็จะมาในเรื่องของกิจกรรมในจุดนี้นะครับเนาะ อาจจะต้องใช้เลเวลที่สูงขึ้นมาหน่อยแต่ว่าคุณก็สามารถหาใน1วันเนี่ยอาจจะได้ประมาณ1ใบถึง2ใบครับเพราะว่าเจ้าEXP ในจุดนี้นะหรือว่า เจ้าพลังงานตรงนี้มันจะตันที่300เท่ากับว่าคุณสามารถหาได้2ตัวนะครับเนาะ ก็เป็นตัวของอาชูราคาปโตนะครับเป็นบอสของอาชูราคาปโตครับที่เราสามารถหาได้ฟรีนะครับเนาะในจุดนี้คือ combo ด้วยกัน ส่วนถามว่าทำไมมันถึงเก่งบวกคู่กับ combo อะไรดีคือคุณก็เข้าใจว่าตอนนี้ตู้ที่มันมีอยู่เนี่ย เอาจริงๆถ้าผมข้ามแฟตไปหมายถึงว่าถ้าเราไม่นับแฟตเนี่ยจริงๆก็เหลือไปอยู่3ตู้ใช่ไหมครับฟุกิ1แล้วก็กิจกรรมครบรอบ3ปีเนี่ยอีก1ครับแล้วก็อีกตู้หนึ่งคือเป็นตู้ core meta ครับคือเป็นคอปูบอม ซัมมี่แมนแล้วก็เป็นเกโรเกโรนะครับเนาะผมจะแนะนำเป็นคร่าวๆให้ประมาณว่าอ้าวอย่างน้อยๆเนี่ยคุณเนี่ย สมมติวันศุกร์เนี้ยคุณเล่น ID ใหม่ใช่ไหมครับ อย่างน้อยๆผมแนะนำว่าให้คุณหาตัวละครเจ้าฟุบุกิเข้ามาในทีมหนึ่งตัวละครเพราะว่าตอนนี้มันมี rate up อยู่ผมคิดว่าทุกคนน่าจะหาได้อยู่ครับเนาะในจุดนี้ อย่างแรกคุณหาตัวละครคอตัวละคร damage มาก่อนคอมีไม่มีไม่เป็นไรแต่ว่า damage ควรจะมีตั้งแต่เริ่มต้น พอเราหาตัวละครนี้ได้เสร็จถ้า มองเรื่องของอนาคตในการใช้ตัวละครแบบไกลๆหรือว่าหาตัวละคร core ที่ดีกว่านี้ก็แนะนำว่าเก็บ core ดองเนี่ย ดองตั๋วเนี่ยไปเอาเจ้าอัศวินเลยครับ หรือถ้าคุณไม่เอาหรือแบบ ดวงดีจริงๆเอาตัวดำไปสุ่มเนี่ย ไปสุ่มหาปูบอมเลยครับ combo 2ตัวละครนี้เล่นได้ประมาณกลางๆเกมได้เลยหรือประมาณช่วง จากประมาณเวล70ก็ประมาณเป็นไปได้ครับผมคิดว่าถ้าช่วงนั้นถ้าคุณสุ่มเนี่ยผมว่าจะมีคนได้ฟุบุกิค่อนข้างเยอะอาจจะเจาะโล่ปู่บอมได้ค่อนข้างจะเยอะอยู่พอสมควรแต่ว่าในเรื่องของการผ่านด่าน PVE ต่างๆเนี่ยผมว่าค่อนข้างจะชัวร์อยู่แล้วยิ่งเป็นสายฮีโร่2ตัวละครนี้ด้วยก็ค่อนข้างจะแบบ confirm แล้วว่าคุณสามารถผ่านPVE เรื่องโหมดต่างๆของฮีโร่ได้พอสมควรครับเนาะส่วนปีศาจเนี่ยไอ้จุดนี้ผมว่าอาจจะหาตัวละครทดแทนมาได้ครับในอนาคตนะครับเนาะ ส่วนอีกตัวละครที่เป็นสาย SSR ตัวละคร3ตัวละครที่เป็นอาชูราคาปโตะนะครับแล้วก็เป็นเจ้าคิงนะครับแล้วก็เป็นอะตอมเนี่ย ถ้าผมแนะนำจริงๆเนี่ยถ้าเรามองเรื่องของตัวละครแทงหรือตัวละคร damage เนี่ยผมแนะนำเป็นอะตอมกับอาชูรานะครับเนาะแต่ถ้าเลือกได้จริงๆเนี่ยผมก็อาจจะมองเป็นอะตอมดีกว่าเพราะสามารถเข้า ตัวละคร damage ได้แต่ว่าถ้าทีมคุณค่อนข้างขาดตัวละครแท้งขาดตัวละครยืนเนี่ยผมว่าก็แนะนำเป็นตัวเป็นอาชูราคาปโตะก็ได้ครับเนาะคือเรามองในมุมมองของตัวละครที่ไม่ต้องใช้ passive แล้วกันนะครับเนาะผมว่าอาจจะไม่ได้แข็งแกร่งอะไรมากมายแต่ว่าคุณก็ได้ทั้ง damage ตัวละครหนึ่งหรือว่าเป็นตัวละครที่สามารถแทงได้ในทีมนะครับในจุดนี้ ก็เป็นการแนะนำอีกครั้งนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ที่มาเล่นในช่วงนี้ครับเพราะว่ามันเป็นตู้ที่ผมแนะนำว่าใครเป็นผู้เล่นใหม่จริงแนะนำควรจะเปิดเก็บไว้สักตัวละครหนึ่งอันนี้ บอกเฉพาะผู้เล่นใหม่จริงๆนะครับเพราะว่าถ้าเป็นผู้เล่นแบบว่า end game แล้วหรือประมาณผมเนี่ยผมก็ไม่ได้แนะนำว่าให้เปิดนะเพราะว่าอย่างน้อยคุณก็เก็บตั๋วดำเนี่ยเอาไปไว้กับตัวละครที่สามารถเข้าเสียหายที่แรงกว่าอย่างเจ้ากริบาลอนาคตได้นะครับผมก็ทำการดองที่เรียบร้อยครับอยู่ตอนนี้อยู่ที่140ไปนะครับเนาะก็ยังไงเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับที่ทำการจะเล่นเซิร์ฟเวอร์ Japan นะครับยังไงก็ขอฝากเซิร์ฟเวอร์นี้ด้วยนะครับแล้วก็เป็นเซิร์ฟเวอร์เล็กๆเซิร์ฟเวอร์หนึ่งที่ผมก็ทำคลิปเรื่อยๆแล้วกันนะครับตอนในจุดนี้ก็อาจจะทำคลิปช้าบ้างเร็วบ้างเกินไปก็ขออภัยนะครับเนาะผมก็พยายามเสิร์ฟคอนเทนต์ต่างๆหรือว่าอนาคตมีเกมอะไรอื่นๆมากมายเนี่ยผมก็ทำการรีวิวหรือว่าสามารถกดติดตามไว้ก่อนก็ได้หรือว่ารอในช่องของทาง stream ก็ได้ครับเนาะผมก็จะทำการ stream ไลฟ์สด ทั่วๆไปของเกมมาตอนนี้ก็เพิ่มเกมมาอีกนิดนึงก็เป็นเจ้านิเกตนะครับผมก็ทำการเล่นนิดๆหน่อยๆนะครับเพราะว่าอย่าทำคอนเทนต์ในช่องผมค่อนข้างจะมากผมไม่อยากให้คนมองผมว่าเป็นช่องแค่เกม One Punch Man ทั่วไปนะครับหรือว่าผมเล่นเกมเกม One Punch Man คือผมก็พยายามหาเกมอื่นเล่นควบคู่กันไปด้วยนะครับเนาะยังไงก็ฝากติดตามผลงานผมนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับเนาะก็คอมเมนต์อย่างสุภาพวันนี้ผมก็ไปแล้วครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ